เมืองใหม่อัจฉริยะ นะเรา
ชื่อของเขา
ฝันกันมาตั้งแต่ช่วงสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นแบบคึกคักมาก
เงินลงทุนตรงนี้ 1.34 ล้านล้านบาท
แต่ว่าขณะเดียวกันนี่นะคะคุณผู้ชมเรื่อง high speed 3 สนามบินเนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าถ้าหากไม่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมันไปต่อมันไม่ได้ มันช้าทำไมมัน delay ทำไมมัน late จริงๆ ถ้าหากไม่แก้ไขสัญญานะคุณนิชนัน ก็ไม่มีใครมาลงทุน
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
เราอยากจะบอกว่าหนึ่งในประเด็นที่มีการพูดคุยกันแล้วก็ถูกนำไป อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี เรื่องหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ high speed 3 สนามบิน
ค่ะ
ที่คุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิเนี่ยได้มีการพูดถึงไปละแล้วก็พูดถึงเรื่องของการ กระบวนการที่มันอาจจะแบบว่าไม่ถูกต้องหรืออะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือไปว่ากันในสภาแล้วก็มีการชี้แจงกันไปเรียบร้อยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ใช่
EEC เนี่ยถือว่าเป็นโมเดลที่สำคัญมีพระราชบัญญัติในการรองรับเพราะฉะนั้นทุกรัฐบาลที่มาเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการตามพระราชบัญญัติหรือว่าตามกฎหมายนี้
ค่ะ
นะคะคำถามก็คือว่าตอนนี้ EEC ถึงไหนแล้วแล้วมีความคืบหน้ายังไง ล่าช้าไปมากน้อยแค่ไหนและมีการตอบคำถามจากเลขาธิการ EEC เนี่ยคือฐานเศรษฐกิจไปสัมภาษณ์มา
ใช่ค่ะ
เอาแล้วตกลงไอ้ไฮสปีด3สนามบินเนี่ย
เมื่อไหร่จะเสร็จ
เมื่อไหร่จะไม่ใช่เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะลงนามดีกว่า <laughs> เมื่อไหร่จะลงนามมาดูนะคะเพราะว่าทางฐานเศรษฐกิจเนี่ยเราได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ในวันนี้ก็คือว่า
ใช่
เมืองใหม่ EEC
ค่ะ
มีแผนชัดเจนแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะขึ้นเมืองเมื่อไหร่
ถูกต้องค่ะมีการปรับแผน
จะมีการลงทุนยังไงโครงสร้างพื้นฐานเป็นยังไงจะมีการลงทุน PPP ไหมแล้วก็บางส่วนที่เราบอกว่าจะเป็นเมืองใหม่เนี่ยทางเอกชนต้องร่วมลงทุนต้องลงทุน 100% ทั้งหมดจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันมาไล่เรียงรายละเอียดกันนะคะ
ค่ะ
เมืองใหม่อัจฉริยะ นะเรา
ชื่อของเขา
ฝันกันมาตั้งแต่ช่วงสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นแบบคึกคักมากพรบฉบับนี้
บูมเลย
โอ้โหต้องเดินหน้าให้ได้นะคะ
ค่ะ
กินอยู่พื้นที่อยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ EEC เนี่ยมันมี3จังหวัดนะคะแต่ว่าเมืองใหม่เนี่ยจะอยู่ใน
ใช่ ชลบุรี
ใช่
พื้นที่ชลบุรีที่จะเป็นเมืองอัจฉริยะเนี่ยนะคะซึ่งแอเรียตรงนั้นเนี่ยประมาณ 14,619 ไร่ที่จะมีการพัฒนาแล้วเป็นการลงทุนที่ตั้งแผนขึ้นมาอีกด้วยต่างหากเนี่ยนะคะเงินลงทุนตรงนี้ 1.34 ล้านล้านบาท
ตอนแรกเบื้องต้นทางเลขาธิการ
เป็น
EEC คุณจุฬาสุขมานพเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะทำเป็นเฟสๆนะก็จะประมาณสัก 5,000 ไร่ก่อนเพราะว่ามันต้องมีพื้นที่ที่จะต้องไป
ค่ะ
เวนคืนจากทางสปก.ด้วยอะไรด้วยเนี่ยบอกว่าไม่ต้องละทีนี้เดี๋ยวทำทีเดียวแล้วกัน 14,000 กว่าไร่แผนเดิมเนี่ยนะคะเนี่ยจ่ายค่าชดเชย 5,000 กว่าไร่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็จะใช้เงินประมาณสัก 500,000 กว่าล้านบาทแต่ก็บอกไม่เอาละทำทีเดียวแล้วกัน
ค่ะ
นะคะตอนนี้ตั้งเป้าแล้วค่ะว่าจะขยายพื้นที่ครอบคลุม 14,000 กว่าไร่ด้วยกันมีการตั้งงบประมาณมีการจ่ายเงินชดเชยจะเวนคืนที่ดินอะไรก็ว่าไปในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ที่สปก.
ตอนนี้เปลี่ยนแผนแล้วนะ
ด้วย ใช่ค่ะ
ทีเดียวนะ 14,000 ไร่
ตรงนู้นนะเราอัปเดตเป็นตรงนู้นแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ
แน่นอนว่าระยะทางเนี่ยมันยาวนานไปดูกันต่อเลยค่ะจากแผนเดิมไปสู่แผนใหม่มีการขยายพื้นที่นะคะทีนี้ ไทม์ไลน์ล่ะพอเป็นแผนใหม่คือแผนเดิมเนี่ยการลงทุนบางส่วนของโครงสร้างพื้นฐานก็ยังรอให้มันสมบูรณ์อยู่ปรับเป็นแผนใหม่และแผนใหม่อยู่ใน step ไหนอย่างไร อันดับแรกเลยค่ะ EEC ตอนนี้เนี่ยนะคะอยู่ระหว่างการจ้างบริษัทที่ปรึกษาเพื่อศึกษารูปแบบการร่วมลงทุนรัฐและเอกชนหรือว่า PPP ในงานสาธารณูปโภคตรงนี้ยังระบุงบประมาณไม่ได้ขอศึกษาก่อนใช้เวลา 4-5 เดือน หลังจากนั้นมีตัวเลขตรงนั้นเนี่ยค่ะกรกฎาคม 68 เดี๋ยวจะเสนอกพอ.แล้วก็ครม.เพื่อให้เห็นชอบผลการศึกษาดังกล่าว ปลายปี 68 ปลายปีนี้เดี๋ยวจะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนค่ะเป็น Market Sounding 70 ก่อสร้างใช้เวลา 2-3 ปีแล้ว 73 แล้วเสร็จหมุดหมายเป็นประมาณนี้
ต้องบวกไปอีกอะ
แน่นอน
ต้องบวกไปอีก
โครงการรัฐทุกอย่างมันจะมีแล้วแต่บริบทแต่มันไม่ตามนั้นอะส่วนมาก
ไม่เคยเห็นอันไหนที่แบบว่าตรงหรือว่าเร็วกว่าแผนนะคะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามอ่ะแผนวางไว้ก่อนว่าเป็นไทม์ไลน์ของเมืองใหม่
ใช่ ค่ะ อันนั้นนะเมืองใหม่
แต่ว่าขณะเดียวกันนี่นะคะคุณผู้ชมเรื่อง high speed 3สนามบินเนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าหากไม่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมันไปต่อมันไม่ได้
ค่ะ
จะสร้างถนนกันอย่างเดียวจะไปอู่ตะเภาอู่ตะเภาก็ยังไม่รู้ว่าตกลงจะเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่
high speed 3สนามบินที่จะเชื่อมระหว่างดอนเมือง
อืม
สุวรรณภูมิและอู่ตะเภาเนี่ยถึงไหนแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขสัญญาแล้วก็จริงๆคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการลงนามสัญญาได้ไปแล้วไงคุณนิชนัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยยังไม่สามารถทำได้นะคะตอนนี้อยู่ขั้นตอนเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีการประชุมกันก่อน
ใช่
คือเดิมเนี่ยควรจะประชุมกันตั้งนานแล้วนะแต่ว่าทางรฟม.เนี่ยเขามีการเลื่อนออกไป
ไปแล้วใช่ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชุมก็กำลังจะเกิดขึ้นเสนอให้รฟท.ขออภัยค่ะรฟท.นะเห็นชอบนะคะวันที่
ค่ะ
27 มีนาคมที่จะถึงนี้
จบตรงนั้นแล้วหากเห็นชอบเรียบร้อยเมษา68ก็จะเป็นกระบวนการตรวจสอบร่างสัญญาโดยอัยการสูงสุดค่ะ
ต้องส่งไป
ใช่เอกสารอะไรอย่างไร
ให้ตรวจสอบร่างสัญญานะคะ
ค่ะ ถัดมาค่ะถ้าเรียบร้อยผ่านกระบวนการนี้พฤษภาคม68ก็จะนำร่างสัญญานี้เข้าสู่ที่ประชุมกพอ.ครม.เห็นชอบร่างนี้ที่มีการปรับแก้ไข มิถุนายน68ลงนามแก้ไขสัญญากับเอกชนก็จะได้เดินหน้ามันติดค้างต้องมาปรับร่างสัญญากัน
ไม่พูดถึงเรื่องรายละเอียดที่มีการอภิปรายในที่สภาแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเราบอกว่าเรื่องของไทม์ไลน์หรือว่าเป็น
ค่ะ
roadmap ต่างๆ
อืม
ของ High Speed Train 3 เชื่อม 3 สนามบิน
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่คุณจุฬาได้พูดถึงเนี่ยนะคะถามว่าคนก็ถามทำไมมัน มันช้าทำไมมัน delay ทำไมมัน late ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะได้มีการเปิดกันไปแล้วว่าตกลงการแก้ไขสัญญาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ
ใช่
จริงๆถ้าหากไม่แก้ไขสัญญานะคุณนิชนัน ก็ไม่มีใครมาลงทุนอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้สัญญามันเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยมันอาจจะต้องพูดคุยกันแล้วเขาก็เจรจากันเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ อืม
เหลือแต่ที่ไทม์ไลน์เมื่อสักครู่เราบอกเข้าสู่ที่ประชุมนะคะของทางรฟท.สาเหตุที่มีความล่าช้าเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการเลื่อนการประชุมบอร์ดออกไปนะคะก็วันที่ 27 ที่จะถึงนี้จะประชุม
ใช่อย่างที่บอก
นะคะจากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็จะประชุมกันตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมคือถ้าประชุมตามนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะรันไปตามแผนได้เลย
ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะผลเนี่ยนะคะขั้นตอนหลังจากที่พอผ่านบอร์ดรถไฟแล้ว ส่งร่างสัญญาต่อให้อัยการสูงสุดตรวจสอบใช้เวลาประมาณสัก1 เดือน
ต้องนะคะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการอย่างที่ว่ากพอ.พิจารณาครม.พิจารณาภายในพฤษภาคมแล้วก็ลงนามสัญญามิถุนายน 68 ก็จะเป็นสัญญาใหม่เพื่อที่จะเดินหน้า High Speed Train จากข้อติดขัดที่มีมาก่อนหน้านู้น
เดี๋ยวรอเถอะค่ะว่าอีก2 วันเนี่ยพอรฟท.การรถไฟเนี่ยนะประชุมเข้าสู่บอร์ด
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกเลยว่าแบบว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นนั้นประเด็นนี้นะคะ
มันจะ แน่นอน
อ่ะไม่เป็นประเทศไทยต้องเดินหน้าต้องไปให้ได้
ถูกต้อง
อย่างไรก็ตามนะคะก็จะมีเรื่องของการลงทุนนะที่เป็นแผน
ค่ะ
PPP ที่จะลงทุนในพื้นที่ EEC ด้วยเรื่องนี้คุณจุฬาบอกว่าแผนการลงทุน PPP เนี่ยโดยเฉพาะระบบสาธารณูปโภคบนพื้นที่เมืองใหม่ EEC ยังไม่ได้ประเมินนะคะอย่างที่บอกไปเพราะว่าต้องศึกษารูปแบบนะคะก็ต้องมีการจ้างให้เอกชนมาดูก่อนว่าตกลงว่าถ้าหากจะลงทุนแบบ PPP รัฐด้วยร่วมกับเอกชนนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็แนวโน้มเนี่ยจะใช้ประมูลในรูปแบบ PPP Net Cost สัมปทาน 50 ปี
ใช่
นะคะ
สัญญานี้ก็
สัญญาสัมปทานเอกชนเนี่ยก็คือจะให้ 1 รายเท่านั้น
ดูแลไปเลย
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีนะเพราะว่ามันจะทำให้สามารถดำเนินการได้ทั้งระบบ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งโครงการพร้อมกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรูปแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะต้องมีรายละเอียดว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องมี คนเข้ามาร่วมเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่นะคะทีนี้อะไรบ้างที่ว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ระหว่างการศึกษา PPP และสัญญาสัมปทานเนี่ยรายเดียว 50 ปีมีทั้งโครงข่ายถนนค่ะเชื่อมต่อกับโครงการภายนอกโครงการ 4 ด้านเลยนะคะถนนภายในโครงการมีโครงข่ายระบบขนส่งสาธารณะด้วยทั้งเชื่อมโยง 4 เมืองหลักด้านนอกแล้วก็ภายในพื้นที่โครงการเองผลิตระบบน้ำประปาค่ะ 69,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันอันนี้ศักยภาพเอกชนต้องได้ที่จะเข้ามาทำระบบบำบัดน้ำเสียนี้ก็สำคัญประมาณ 55,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันพร้อมระบบผลิตน้ำรีไซเคิลได้ด้วยกำจัดขยะประมาณ 426 ตันต่อวันไฟฟ้าต้องเป็นพลังงานสะอาดอย่างน้อย 439 เมกะวัตต์ค่ะและต้องมีอุโมงค์สาธารณูปโภคตรงนี้เนี่ย เส้นทางความยาวประมาณ 100 กิโลเมตร นี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่ศึกษาอยู่นะคะแล้วก็จะเป็น PPP แผนลงทุนสำหรับโครงการเมืองใหม่ 10 ปีนี้ EEC ที่ว่าแบ่งเป็น 3 part อย่างที่บอกภาครัฐล้วนๆร่วมกันกับเอกชนแล้วก็เอกชนล้วนๆนะคะ การลงทุนโดยภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยรวมอยู่ที่ 7,674 ล้านบาทคิดเป็น 2.8% ของวงเงินลงทุนโครงการ เช่นมีอะไรบ้างค่าชดเชยที่ดินเตรียมการพัฒนาโครงการปรับพื้นที่อะไรต่างๆเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานรัฐจ่ายให้ นะคะส่วนการร่วมลงทุน รัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจก็ได้กับเอกชนหรือว่าเอกชนลงทุนนะคะตรงนี้เนี่ย 9.7% ของวงเงินลงทุนอยู่ที่ 131,119 ล้านบาท โครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคภายในเมืองและส่วนที่เป็นการลงทุนโดยเอกชนล้วนๆเนี่ยนะคะ 87.5% ค่ะวงเงินอยู่ที่ 1.18 ล้านล้านบาทเช่นอะไรพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระบบสาธารณูปโภคเชิงพาณิชย์ต่างๆในพื้นที่ EEC เมือง นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดต้องเดินหน้าอย่างที่คุณวิลาสินีบอกแล้วก็จะสร้างงานนะคะทั้งโดยตรงและทางอ้อมหลายอัตราอีกหนึ่งประการที่เชื่อมโยงกันไปค่ะในพื้นที่ EEC เนี่ยก็จะมีสนามบินในการเดินทางอู่ตะเภาเป็นอีกหนึ่งสนามบินและตอนนี้ด้วยความที่ไทยจะเป็นภูมิภาคเป็นศูนย์กลางการบินแล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้น อยากจะพามาดูอีกหนึ่งเรื่องคือการชิงเค้กศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน
ก็บอกว่ากลับมาอีกแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
MOR เคยถูกพูดถึงไป แล้วก็ไม่ได้รับความสนใจมากนักนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะได้ยินเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้ทางการบินไทย แนวโน้มนะคะการบินไทยกับบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยเขาจะจับมือกันเพื่อที่จะมาใช้พื้นที่ตรงนี้
ค่ะ ท่าน อู่ตะเภา
อู่ตะเภานะคะ กลุ่มอาเซียนที่มีฝูงบินใหญ่ อันนี้คือลูกค้าเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเรานะคะ อินโดนีเซีย สิงคโปร์แอร์ไลน์100 กว่าลำ 100 กว่าลำ การบินไทย 89 ลำ มาเลเซีย 72 ลำ ฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ เวียดนามแอร์ไลน์แล้วก็ฝูงการบินต้นทุนต่ำในอาเซียนอีกจำนวนมาก อันนี้เป็นกลุ่มลูกค้า ว่าถ้าหากเขามาเนี่ยนะคะ แล้วก็ในพื้นที่อู่ตะเภาจริงๆเนี่ยเราจะพูดแค่อู่ตะเภาไหม แต่ ดอนเมืองก็มีการลงทุนเพิ่ม
ใช่ค่ะ
AOT ก็จะมีการลงทุนเปิดให้มีการเช่าพื้นที่ในสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะทำ
ค่ะ
MRO นะคะขออภัย MRO มากยิ่งขึ้นด้วย
ล้อไปด้วยกัน
แล้วก็รวมถึงที่เชียงรายก็มีเหมือนกันนะ
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นมูลค่าตลาดเกี่ยวกับธุรกิจตรงนี้เนี่ย MRO เยอะนะคะเฉพาะในอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
6,500 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ 220,000 กว่าล้านบาท ทีนี้เราให้ดูแบบรวดเร็วตอนนี้ผู้ที่จะชิงเค้กเงิน 220,000 กว่าล้านเนี่ยหลายจุดค่ะอู่ตะเภาเนี่ยเป็นบินไทยที่จะร่วมทุนกับบางกอกแอร์เวย์ประมาณ 10,000 ล้านบาท
ค่ะ
สุวรรณภูมิค่ะจะเป็น CAT ทอทวาง master plan นะคะที่จะดึง PPP กันนะเปิด PPP รัฐเอกชนร่วมทุน เป็นศูนย์ซ่อมเช่นเดียวกันดอนเมืองก็ทำค่ะ Ford MRO Service ตรงนี้ลงทุนเนี่ยประมาณ 900 กว่าล้าน ส่วนทางด้านของสนามบินเชียงรายก็ไม่น้อยหน้านะคะ 817.17 ล้านบาทโดยเชียงราย Aviation Holding เข้ามาลงทุนในธุรกิจศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน ก็เป็นอีกหนึ่งภาคธุรกิจที่หากเราจะเป็นศูนย์กลางการบินตรงนี้ต้องพร้อมแล้วก็รองรับไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ